สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะวันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าคุณได้เจอเขาอีกครั้งนะคะ จะเป็นเช่นใด เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างเด้อ คุณมีความรู้สึกว่ามันนานเกินไปหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำไมให้ฉันรออยู่อย่างเงี้ย มันนานนานเหลือเกินจนคุณน่ะไม่รู้สึกอะไรแล้ว จริงหรอ <laughs> แล้วเขาก็เวลาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะมาในลักษณะที่ปุบปับ ไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวไม่มีการบอกแผนล่วงหน้า เดี๋ยวจะไปหาหรืออะไรไม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องการไปเซอร์ไพรส์คุณนะคะ แล้วช่วงเวลาที่คุณเจอ เขาอาจจะมาทางด้านหลังคุณนี่ แล้วตอนนั้นตัวคุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าก็คือไม่รู้ว่าคนไม่รู้จะให้ไปสนใจอะไรล่ะ คุณก็อาจจะนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานอยู่นะคะ ในช่วงเวลานั้นน่ะที่คุณอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าที่ทำงานเขาคงไม่กล้าโผล่ไปหรอกนะคะ แล้วบรรยากาศที่ตอนเจอกันน่ะ คุณก็จะหันเอี้ยวไปนิดนึง มีความรู้สึกว่า เหมือนในใจอ่ะ ดีใจแล้วก็ คลับคล้ายคลับคลาเฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย เอ้ยใช่ แต่เอ้ยไม่ ฉันจะดีใจไม่ได้ ฉันจะต้องเก็บอาการ เดี๋ยวหาว่าฉันรอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ ในใจเป็นแบบนี้เลย มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และเขายังไงอ่ะ เวลาเขาเจอคุณ เขารู้สึกไง เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ โอ้โห ทำไมดูสวยเซ็กซี่แซ่บได้ขนาดนั้น เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนชอบใส่เสื้อแขนกุดผมยาวผมสีทองอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วเขาดูว่า โอ้โห ทำไม มันเป็นอะไรที่โดนใจมากๆมากกว่าแต่ก่อนเยอะ หมายความว่าไง ก็หมายความว่าคุณดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วก็ดูสวยดูเป็นแบบยิ่งมั่นใจได้ว่า เดี๋ยวเขาจะทำให้คุณเป็นแบบเนี้ย ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณอาจจะใส่ชุดชอบใส่ชุดแสกหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้นอกเรื่องแหละไม่เกี่ยว นั่นแหละ เวลาเขาเจอคุณเขารู้สึกดีใจมาก เขารู้สึก ในที่สุดก็ได้เจอนะ เขาก็เก็บอาการเหมือนกัน เพราะว่าเขาอะรู้ว่า บรรยากาศที่ไม่ได้เจอกันอะมันโหยหามากอะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่หักห้ามใจนะช่วงเวลานั้น อาจจะมีการสปาร์กันบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆค่อยๆพูดคุยกับคุณ ระหว่างนั้นเขาจะสังเกตคุณ และเขาอาจจะ พาคุณไปทานอาหาร แล้วต่อด้วยอาจจะมีการ ไปกินกาแฟแล้วก็ไป